สบายดีอีฟีทุกคนเนาะถือว่าคลิปนี้กามาอยู่กันตัวสองคอมปีตัวหนึ่งคือเก่าทุกคนแต่ว่าสำหรับคลิปนี้กาสิถือโอกาสหลายๆคอมเมนต์อ่าเอามาตอบหรือว่ามาตอบหลายๆคอมเมนต์นนั่แหละทุกคนบอกลบไปลบมานะทุกคนเนาะเอาก็ถือว่าคลิปนี้ก็จะมาอยู่กับตัวละครโนวาเลยอ่ะเออโบมิเอ็นทุกคนอ่าโนแลนนะทุกคนเนาะเออตัวละครโนแลนนนั่แหละตัวที่ว่าออกไม่ล่าสุดเลยทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้หลายคนที่ถามมือเข้ามา บอกออกเครื alors, look, okay right, ่องให้เบิ่งแน่ทุกคนแต่ว right ่าสรับเครื่องนี่กาหูโปเ็มหล่อยนะแต่ว่าสลับเครื่องตัวนี้เพราะว่าเบนนูนี่งก็ร่งเขามาลินเกมมือนีนี่เองทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นไข่บริษัเขามาลินเกมหลายมือให้แต่คนเนาะถือว่านี่จะถือโอกาสมาลินให้ทุกคนเบิ่งเลยกะอบเบนนั้นมาลินไหมแต่คนเนาะจะมาเฮียนหูเกี่ยวกับสกิลโนมาเลียนี่น้ำกันทุกคนเนาะถือว่าจะมาเฮียนหูไปนํำกันกับทุกคนนี่แหละเบนนูนึงก็ยังบทันหูหรอกแต่ว่าจะมาอธิบายเลยแล้วก็ เบิ้งน้ำกันไปเลยเกี่ยวกับสกินของโนวาเรียตัวที่ออกมาใหม่นะทุกคนเนาะเออบุม๊ม no แนโนวาเรียทุกคนอ่าโน no แลนทุกคนเออโนแลนโนแลนเออเดี๋ยวลืมซือ่อบอลเลยหลัวกันโ no นแลนอ่ะเดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งเลยอ่านี่ก็คือตัวละครที่มายืนแอคตัวนี้นี่แหละทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเขาไปเบิ้งเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ทุกคนอยู่ซ้ายแหละนักขานะทุกคนเนาะนักขายู่ซ้ายออ,อยู่นี่ เบอร์โต้กินมากบอลเลยว่าข่มรอข่มเทกับยูนีเลยทุกคนเน็อกสลับโนวาเลียนนี่ทุกคนเออบูแมนทุกคนอ่าสลับโนแลนเนี่โอ้ยทุกคนอ่าซื้อฮีโร่กันลืมแหละโนแลนนะทุกคนเนาะโอ้โหสลับอาวุธนี่ก็แบบอืแมงโคเท่เท่ไปหมดเลยนะสลับตัวละครตัวนี้นะทุกคนเนาะแบบแมงโครอเลยว่ะสลับสุดอียังนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยและสลับสกินเด้อทุกคนสลับสกินกัมีอะไรทุกคน กันงสี่ก้าวสิบเอ็ดเพจเองทุกคนบดายไล่ดอกอตางแต่สุดนะ bon. เองทุกคนอ่าตัวนี้จะเป็นสูตรดำนะทุกคนเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสุดขาวนั่นเองทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิร์นด้วยกันสลับเครื่องแล้วก็อ่่ากอนอื่นเดี๋ยวเบิร์นสกิลก่อนนะทุกคนเนาะก่อนจะไปเบิร์นเครื่องทุกคนอ่าสลับสกิลหนึ่งนะทุกคนเนาะตัวนี้ และตัวน,นี้จะเป็นสกิลหนึ่งก็มันนะทุกคนเนาะอ่าจะปาดไปหนึ่งชี้ทุกคนอ่าบ่มเดมี่ยังลายทุกคนและสำหรับสกิลสองทุกคนสำหรับสกิลสองเนี่ยมันจะสไลด์เรื่องหนาในครั้นี้เออจะประมาณนี้แหละทุกคนบ่มเดมี่ยังมากมาให้ทุกคนและสำหรับอันตีสกิลสุดท้ายสกิลซีซีเนี่ยน,นะทุกคนเนาะอ่าลบซีซีนี่นสำหรับสกิวตัวนี้ก็คือโอ้โหอันตีไปปัปงไปเลยนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวคนเดีไปบังเกลือต้องกันทุกคนสหรับเกลือโนแลนเดี๋ยวทุกคนเนาะออกเงาได้สรับเขาอ่ะมาบังเลยก็ได้เขาไปปับแตงนะทุกคนเนาะเขาบังปับแตงเลยก็มาบังแล้วกันสลับเอ็มเอ็มเดี๋ทุกคนเอ็มเอ็มฮอนจะออกมาบีเดี๋ยวคนออกบองไว้เลยก็ออกเป็นตัวดิเดี๋ยวคนตัวนี้ก็คือนักหลามือขมังนี่แหละทุกคนอ่าเลยก็อ่าขาไมยุดสุดมาโยนะทุกคนเนาะกาจะประมาณนี้มือเขาขามันจะเพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มเฮดพีให้เขาทุกคน อาจจะประมาณนี้ทุกคนสำหรับเครื่องกันนี่อาจจะออกเป็นอันแหลออกก,ก,กันออกคลายๆกันกับเครื่องยิ้นเครื่องนักคาที่ว่าเข้าใส่แหละแบบซีเบอ,บอร์บอยยังบอยในคลายขึ้นกันหรือคนเครื่องโอเคนะทุกคนนัเดี๋ยวเขาไปโหมดฝึกสอบเขาไปยิงหูเกี่ยวกับสกิลน้องการทุกคนเนาะอ่าโหมดฝึกสอบกันอยู่ในนี้ทุกคนเดียว,ว,วยหยวล,ล,นนยยวลายคนอาจจะยมมังพ่นหูเพราะว่ามันได้ปรับเปลี่ยนใหม่นนะอยู่ในนี้ได้ทุกคนได้ออ่ายู่ในตัวนี้ เขามาหนี้เฮากต่เขามาฝึกฝนนี่ทุกคนเนาะเออจะเย็นจเย็นโบแมนบบแมนทุกคนนี่ขนาดเบนนหนึ่งก็ยังงุ้งอยู่ดีโบแมนเด้ออ่อเขามาอยู่ไนต์แหละฝึกฝนแมนบ่ล่าฝึกสอบเ่เออฝึกสอบเนาะเออตอนนี้ทุกคนโอ้ยขนาดเบนนหนึ่งเองก็ยังก็ยังมูหูคือกันทุกคน โอเคเดี๋ยวเอามาเขามาเลยเดี๋ยวก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเขาขาไปบงนกันเลยเดี๋ยว่นสลับตัวละครตัวนี้นี่มาะสมนการลินปลาหรือว่าฟาร์มเนคนนันแต่ว่าหลินไปยืดเียบนี่ยังไ่สันู้ลองด้วยกันนเดี๋ยว่เนาะเดี๋ยวราเพิ่มเลแล้วก็เพิ่มทองกัน My soul. Ingenuity, such ingenuity. I would splinter my soul a thousand more times for a chance. โอเคเนักเตะนักยันเขามาบิรนน้ำกันทุกคนเกี่ยวกับสกิลของตัวละครตัวนี้เที่ตัวละครโนแลนน่ะนะทุกคนเดี๋ยวมาเบิร์กันเลยตัวละครมันใส่แลงอ่าคนอื่นมาเบิร์นสกิลหนึ่งน้ำกันทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิร์นสกิลหนึ่งสรับสกิลนี้เขามาปาดแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหเป็นประตูมิติเลยแบบอื้อมเอพิกแบ่งสวยงามทุกคนเดี๋ยวมาเปิดคันสูงก่อนความสวยงามและความสกิลที่มาเบิรันน้ำกันเดีคือสกิลหนึ่งและนี่ก็คือสกิลสอง อาจจะประมาณนี uh, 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 like uh ้ทุกคนอ่าสลัะอันตีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาใส่เบึงทุกคนสลัะอันตีในรถพี่ซีนี่เป็นโค้ดแห้งนะทุกคนอันตีเขบอกว่าเป็นโค้ดแหงนะทุกคนบาดเดียวแตกเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแม่งโค้ดแห้งทุกคน เกิดไปเดีท hey, ุกคนเนาะโอ้บอลได้บอกโอเคเดี๋ยวเราสลับสกิลหนึ e ่งนี่โอเคเดี๋ยวคนน้อเดียวมาเบิร์นด้กันเลยทุก๋ยวคนสลับสกิลของอาโนแลนเดี๋ยกคนน้อเป็นแนวใดทุก๋ยวคนสลับสกิลหนึ่งสกิลสองสกิลสามของมันเดี๋ยวคนหรือทำมาคนสกิลหนึ่งของมันก่อนเดี๋ยวคนสลับสกิลหนึ่งนี่แมนว่าจับอาปาดไปทางหนานะทุกคนเนาะอาเซียนว่าปาดเลยซะอามันจะเป็นหอยประตูมิติขึ้นประมาณนี้ทุกคนนะและสลับสกิลสองกะ สไลด์ไปตั้งนาแล้วกระสางบาดแค่ให้น่ะก็จะประมาณเลยนะสลับหมาสติแล้วก็สกิลสามหรือวันลบสี่สี่หนึ่งอาโครอุ่มเลยนะเ็นนั้นแหละก็ระเบิดขึ้นแต่คนเนาะบอกเลยว่าแมงโคตรแห้งเดกคนโอเคเด็กคนนี้เอามาใส่เหนเดกันเลยนะทุกคนเนาะอ่าแล้ววิธีการใส่นะทุกคนมันจะมีวิธีการใส่คือการทุกคนเนาะอ่าถ้าว่าให้ใส่แบบแบบนี้ทุกคนเนาะสกิลสองไปนะกันสกิลหนึ่งอ่ามันจะบวได้ระเบิดนะทุกคนเนาะ อ่สาเหตุที่ว่ามันบระเบิดนี่ก็คือมันจะอ่ะบอง่ายๆเพราะซามันบาดท่านระเบิดท่านแหละนี่อยากให้มันระเบิดขึ้นแบบนี้มันจะระเบิดขึ้นแบบนี้เราทดลอเอาใส่สกิลสองอันนี้ไปแปกันว่าสกิลอันเดียวนี่ก็ได้นะฝังไปหนึ่งที่แล้วก็กดไปอีกอ่าเมื่อสกิลของมันเนี่ยมันซอดกันอ่ะเออีนว่าสกิลสองอันนี่ เมื่อเส่องครังหรือว่าสร้างบาดแผลสองครังทีเดียวรนอมันจะเริดสางบาดแผลขึ้นอีกบาดนึงแลวก็มาสร้างอีกบาดหนึ่งมันจะระเบิดขึ้นอีกหนึ่งทีนะ่กนว่าสร้างความเสียหายขึ้นอีกหนึ่งทีอ่าทุกคนเข้าใจบ่หรือว่าทุกคนยังงงอยู่นะแต่กน้องอ่าอาจจทบายแงเลด้กน้องเดียวมาเพิอทเดี๋ยวมา่เวม่ทุกคนอ่ะฝคูบาดเดียวเลยทุกคน้บาดเดียวแต่เลยแมงโกนแหงกคนอคูเกินไปร เอาเดียมอ่มดลยวมาแม่งโค้ดแหเดีวคนสลับสกิลเลยเดีคนสกิลอันตีว่าลบสี่ในเอเดีคนเนาะเาเดียมากดตีเบิ่งอีกครั้งทคนอืวคนบาดเดียวเลยเดีคนเนาะแต่คนเลยที่แต่ว่าก็คือคนสรับอันนีเดียวค สกิลและกับมานหน้าของมันนี่ก no. no. right. ็คล้ายๆคือกันกับแฟนนี่นะทุกคนเนาะสลับอ่ามานหน้าทุกคนอ่าแต่ว่าเฮาตี้บบถือคลิปหรือนอนควมสังเกตนะทุกคนนอนเฮาตี้แบบวไปาแบบนี้อยางไปม่านหน้าไม่จะหมดหมดไปดิมานหน้าจะหมดทุกคนแต่ว่าพิเศษทุกคนถ้าว่าเมื่อเฮาตี้แบบถือคลิปถืออยังกระตามทุกคนนะถือพายสตูนี่นะมานหน้าเฮาจะาโบหมดทุกคนหมดอยู่แต่ว่าเมื่อเฮาตี้ถือหรือว่ามันจะระเบิดขึ้นถือ อ่าสังคมเสียหายให้แกศัตรูหรือว่าแสงแกคลิปแกยังก็ตามนะมันาาเจะโบอันนี้เราต้องเอาจะโบเปืืองว่ายังไงมันจะบบเปืืองอะไรกันมันจะมาไหนให้เหาอีกเดี๋ยวมาตีเบิ้งกับเตาเดี๋ยวอนสังเกตเบิ้งมันหนาทุกคนสังเกตเบิ้งน้ำกันเมื่อมันระเบิดขึ้นปุ๊บนี่มันจะอันนี้อ่ามันจะเพิ่มมันหนาให้เหานะเดี๋ยวทุกคนนี่ฝั่งขึ้นี่มันจะเพิ่มมันหนาให้เหา ไอ้ทว่าเขามาตีจะหนอเดียวมนาเขาขึ้นขึ้นนะทว่าใ่ใชมันก็เลยโบขืนนี่อ่านี่สมมติว่าเขาใส่ไปนะทุกคนาัดไปนี้มนามันจะโบขึ้นนะทุกคนเมื่อมันระเบิดขึ้นนี่มันจะโบขึ้นเลยสำหรับมนาทุกคนอ่าสรุปแล้วเขาสั่งความเสียหายแห่งแกสตูแต่ว่าสกิลของเขาไปถือเนี่ยมนาของเขาจะบุเปืองเลยว่ามันจะเพิ่มมนาขึ้นให้เขาอีกนะอ่าทุกคนงงทุกคนอันเดียกมาใส่บาแล้กันนี่ มมาานนัจะเพิ่มขึ้นเมื่อมันระเบิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันาจะขึ้นปับเลยโอเคเดี๋ยวก็น้นเดียวไม่เห็นหูเรียวกครัาสกิลเฮ้าอยากให้มันอันนี้ทุกคนอยากให้มันระเบิดขึ้นหรือว่ามันจะสั่งคบชหาอีกครั้งนะทุกคนเนาะอ้าวปาดก็ยีแล้วก็ปาดได้บนเก่าเนี่ยนี่ยแต่ว่ามันปาดแบบนี้ทุกคนนะสกิลมันจะบอระเบิดนะทุกคนเนาะแต่ว่าอาเฮาสั่งบาดแผลไก่เคียงหรือว่าสั่ง บาดแผลที่ว่ามาแปะกันนี่นะมันจะระเบิดขึ้นอีกที่นี่อ่านี่ปมาณเออมันจะคือระเบิดขึ้นอีกนั่นเลยคนเนาะปังไปถือบนได้กระได้ถือข้างถือยังไงทุกคนมันจะระเบิดขึ้นอีกที่นะเดี๋ยวนเนาะอ่าเดียวเดียวมาตีบางนี่นึงกันเดยวกันเนาะฝังไปแล้วก็ปังมไปมันจะระเบิดอีกที่นะเนาะมันจะประมาณนี้ทุกคนฝังฝังทุนคะจะใส่ระเบิดใช้นอีกที่แห่งหนึ่ันแหแก คลิปอีกยังกระตามนะทุกคนบางทีว่าเขาใส่ไปใส่ไปปุ๊บตามสกิลสองกันมันจะระเบิดกันอีกที่หนึ่งทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเขาใส่แบบนี้ทุกคนกดาสกิลหนึ่งไปยุ่แต่ว่าสกิลสองออกไปทางใหม่นี่หรือสกิลหนึ่งออกไปทางใหม่ก็ตามนี่มันจะโบนิ่นนะทุกคนมันจะบลระเบิดขึ้นนะอ่าสักนั่นแหละเขาต้องใส่ให้มันไกลเคียงกันหรือว่าให้มันอ่าบอลยังภาษาบนบ้านนะก็คือให้มัน อ่าถือกันเดี๋ยวกอเนาะใส่ให้มันถือกันแหละมันจะสอดอาไว้ง่ายคือมันฝาหัวบัวกหัวลบเมื่อมันเผาแปรกันมันจะสอดเดี๋ยวก่อนเนาะเกิดการปฏิกิริยาสอดขึ้นระเบิดขึ้นอ่าก็จะคือกันเดี๋ยวก่อนเนาะนี่เอาใส่ปุ๋ยอี๊บแล้วก็ใส่อีกครั้งที่สองอ่าครั้งแรกเนะเดี๋ยวก่อนเ้าว่างหัวบวกไปดิว่างหัวบัวไปปุ๊บแล้วก็ตามด้วยหัวลบนี่มาใส่มันจะบวกตึมเลยเดี๋ยวก่อนเนาะแต่ถ้าว่าเหาวบ้าง ่าว่างกัวโบว์นี้แล้วก็ไปว่างขัวลบมจะระเบิดกันเลยอ่ะซะนั่นแหละตรงว่างกัวลบมัวลบนี่มมาอยู่ไกลๆกันอ่ะอธิบายง่ายๆเลยเุกคนวเนาะอ่าภาษาบ้านๆเฮาปั่งไป่หนึ่งบาทแล้วปั่งก็คือซองมันจะระเบิดขึ้นปังเลยเตียนน๋ยวเเนาะอ่ะเดี๋ยวมากดตันตีเบิ่งวกาเป็นเนาขาเขาไปตีเดี๋ยวเบบ้า กดรลลัวเลยเดี๋ยวคนนอสซัลลับสกินนี่ก็แบบเออโมเมนต์ทุกคนซัลลับสกิ้นนี่ก็แบบใส่ได้รุลัวเลยเนี่ยปักไปนี่ปักไปอีกแบบวิวนเอนะทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหใส่ได้รุลัวๆะไรเนี่ยนะทุกคนเนาะแบบใส่กดรลลัวเลยเสียดายแต่มาหน้าหมดนั่นเองทุกคนเนาะเสียได้แต่มาหน้าหมดอ่าเดี๋ยวมาใส่อันตีแบบรุลัวไปเลยเดี๋ยวคนเนาะอ่าหนึ่งสองสามไปเลยนี่ใส่แบบนนั่นเลยนะทุกคนเนาะ บอกเลยว่าบอกเลยว่าเมนโคตรแห้งเลยทุกคนาะแห้งแบบแบบแห้งแบบโบกี้งใจไพ่เลยสำหรับตัวละครตอนนี้ทุกคนาะดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนทุกคนอ่เดี๋ยวมาอีกแบบโล่งตัวเลยนะโคตไปทางขวางเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นเลยทุกคนอ่าเดี๋ยวมาขีเตาไว้แล้วกันทุกคนกดตีไปเลยนี่ปัดเลยทุกคนนะมาปุบดี ไครับเมื่อมันระเบิดคือปุ๊บนี่เห็นบ่ทุกคนเนาะสังเกตบางม้าน้ำมันจะขึ้นปั๊บเลยีังเมื่อมันระเบิดปุ๊บขึ้นปั๊บม้าน้ำมจะขึ้นปั๊บเลยเุกคนเนาะมันจะขึ้นแบบนี้เลยเตือนม้าน้ำมจะขึ้นแต่ถ้าว่าเฮาเฮาบูถือคลิปเดแต่ว่าตี้มันจะหมดไปเลยม้าน้ำมันจะบูขึ้นเลยนะมันจะบได้ขึ้นเลยมันจะบูขึ้นเลยแต่ว่าถ้าว่าเฮาตี้ถือคนหรือว่าถือคลิปนะแต่ก่อน่าอาร์มตีกับคนก่อน โอ้โห oh, oh. บอกเลยว่าโอ้โหเลยนะบอกเลยว่าโอ้โหอย่างเดียวเลยทุกคนเ l ม triple k น l l เยี่ยวมาเบิงสกิลหนึ่งสกิลสองนะทุกคนมันจัดสางก็จะให้แบบว่าฮุบเขามาหากันเลยอ่านี่มเบิ์นกันีทุกคนมันจะฮุบเข้าไปแต่ว่ากดแฮเรียบรลอยเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเม่งโครแฮนทุกคนมันจะเกิด ทุกคนก็น่าจะเข้าใจไปแล้วประมาณ70%ซะเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮาก็อาจจะสอนบทเรียนได้ทนเลี๋วาอธิบายปนนกสอาศึกษามาดนเกี่ยวกับอ่าสกิลของตัวนี้ทุกคนเอาที่การใส่นี้กดนงไเน้ันเะกดนึ สกิวอันนี้ไปใส่นี่ทุกคนนะเมื่อสกิวอ่าเมื่อสร้างบาดแผลทั้งสองอันที่ว่ามาแปะกันปูนนี่มันจะระเบิดขึ้นอีกทีนึงนี่ยะทุกคนเราจะอันนี้คือจะระเบิดขึ้นอีกหนึ่งที่นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเขาใส่แบบบม่มีคลิปนะทุกคนมันหน่าเขาจะหมดไปทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเขาใส่แบบนี้ทุกคนว่ามีคลิปหรือว่ามีปั๊บมียังนี่แหละเดี๋ยวมาบนกันมันนามันจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน เมื่อระเบิดปุ๊บม,มาน้ำมันจะขึ้นปั๊บเลยเด็กคนก็จะปั๊บเดกคนก็ไหนจะเข้าใจไปเลยเด็กคนเนาะอ่าเดี๋ยวมาตีแบบตีกับบัฟแบบรั่ๆไปเรยเลยนะเด็กคนน้องตีแบบโบเกนใชจไปเลยบอกเลยว่าโคตรมั่นนะเด็กคนเน่าสรับตัวละครตัดดีนสกิลกับมาได้ใจีด็กคนเน่าสกิลมาแบบได้ใจเลยนะเด็กคนเนาะสหรับสกิสล โอเคเล้วก็สลับคลิปนี้กันบายๆนะแล้ก็นับสลับคอมเมนต์หลายๆคนที่ว่าขอกันกลับมาเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้อ่ามาเห็ดใหนเบิงเสือว่าไลยๆคนก็อาจจะถอนใจพอสมควรนะทุกคนทั้งหมดมาคลิปนี้ทุกคนทัศน์นั่นแหละทุกคนก็จะเลือเอาไปนำใส่เบิงสำหรับเครื่องการคือที่ออกให้ทุกคนเบิงแล้วก็นับประมาณนี้แหละอ่าแห้งบอกมแห้งกับไปนำใส่เบิงทุกคนนะแต่ว่าไปมีเครื่องดีๆกว่านี้กันอ่ามาแนะน้ำกันได้ทุกคนเนาะแต่ว่าเครื่องที่ว่าเขาออกให้ทุกคนได้เบิงไอ้ที่วมามันจะประมาณนี้ สกิลนี่ใส่แบบโคตรมั่นเลยนะทุกคนนะหรับสกิลตัวนี้นะทว่าตีถืมงตีถือแบบเตาแบบยังก้าตามนะคือใส่สกิลถือปุ๊บนี่มันหน้ามันจะโบมดแหละม่เปลืองสแับคลิปทีซ้อนให้ทุกคนเบิ่งแกจะประมาณนี้ทุกคนพี่ผ่าเบิ้งให้ขอโทษขออภัยนําอ่าแต่ว่า อธิบายโบถือบนใดหรือว่าพิษบนใดแนะนำโบถือกับคอโทษน้ำลายๆนะทุกคนสักแสดงเอฟซีทุกคนที่ขอเข้ามากกับจัดให้ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะอธิบายไปซ้ำความที่ยงหูทุกคนเนาะศึกษามาซ้ำนี้กับอธิบายทุกคนซ้ำนี้ทุกคนจบประมาณนี้แล้วทุกคนขอบคทุกคนไปบายบอลทีมงาขอบใจทุกคนที่ว่าอาอมากเลยขอบใจทุกคนที่รับส้มคลิปนี้ขอบใจทุกคนที่ว่ากดติดตามขอบใจจากใจเบอร์หนึ่งเลย